ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark3 Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับ เช่นเคยนะครับแบบนี้เป็นประจำนะครับทุกๆวันเลยนะครับกับรายการรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันนะครับวันนี้ก็ประจำวันที่ 14 นั่นเองนะถือว่าเป็นวันศุกร์สุดหรรษาของพวกเราเย้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับวันนี้จะได้กำไร ห่อกลับบ้านกันนะครับหรือได้หุ้นการบ้านนะครับที่เราทำการบ้านกันตั้งแต่เมื่อวานนะครับก็อาจจะมารอช้อนกันในวันนี้เนาะเพราะว่าราคาวันนี้ถือว่าย่อค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับ ถ้างั้นก่อนที่จะไปดูหุ้นในวันนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Mark3 Channel ด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วไปลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแจ้งในส่วนของตลาดเซ็ตก่อนเนาะตลาดเซ็ตเนี่ยหลักๆเลยนะครับวันนี้ก็ อย่างที่เส้นเห็นไหมที่ตีไว้เลยก็คือ 1,673 นะครับก็ยืนอยู่ทรงๆนี้ เนาะแต่ว่ามันมีช่วงที่มันทิ้งครับลงมาถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แต่ถามว่าน่ากลัวมากไหมอันนี้ก็ตอบเลยว่ายังนะครับถ้าจะน่ากลัวจริงๆเนี่ยมันต้องปิด ตรงแท่งนี้เลยทั้งแท่งนะครับก็คือ 1,659 ตรงนี้ นะครับเราเปลี่ยนมาตรงนี้ถ้าอยู่ตรงนี้แล้วนะครับหุ้นในมือของเพื่อนๆต้องเริ่มวางแผนแบบจริงจังแล้วนะ <laughs> ครับเพราะว่า ถ้าเราไปจั่วอาจจะไปจั่วโดนดอยได้เนาะโอเคนะครับหลักๆเลยนะดูตลาดเซ็ตวันนี้ครับร่วงลงไปถึง7จุดเลยนะครับมูลค่าการซื้อขายวันนี้ก็ไม่มากไม่น้อยครับก็แค่ 90,000 ล้านถือว่าเยอะนะเพราะว่าวันก่อนที่ขึ้นแรงๆก็ขึ้นแค่ 70,000 ล้านเองนะครับสถาบันเมื่อวานซื้อแค่หลักร้อยนะครับวันนี้ขายหลักพันโอ้โห พ่อจะขายเยอะไปไหนนะครับเทกองรัวๆนะสถาบันขายต่อเนื่องครับแล้วก็โบรกเกอร์ก็ยังเข้าซื้อต่อเนื่องนะครับวันนี้ต่างประเทศมีการย่อออกครับ ก็น่าจะเป็นการขายในช่วงวันหยุดเนาะ แล้วก็ในประเทศวันนี้เข้าซื้อนั่นเองนะ มีนิยามบอกว่า เมาอย่างเรานะครับก็จะไปซื้อที่แนวรับกันซะส่วนใหญ่ นี่ไม่รู้ว่าจะจริงหรือไม่จริงนะ แล้วก็ส่วนต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะไปจั่วดอย อันนี้ก็ตอบยากเหลือเกินเนาะเพราะว่าช่วงนี้ตลาดก็ถือว่าผันผวนค่อนข้างมากเลยทีเดียว Large cap นะครับติดลบต่อเนื่องครับ Middle cap ก็ยังติดลบวันนี้ Small cap ดันไม่ขึ้นจริงๆนะครับก็ร่วงตามลำดับเนาะ สัปดาห์หน้าเทรดกันทั้งสัปดาห์นะครับไม่มีวันที่หยุดเนาะ จริงๆเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยหมดวันหยุดแล้วนะครับก็เล่นกันทั้งอาทิตย์เลย ทีนี้ในส่วนของอัปเดตอย่างต่อเนื่องครับ พวกสินค้าอุปโภคบริโภค commodity นะครับก็หลักๆเลย จะให้ดูพวกค่าระวางเรือนะครับติดลบลงมาถึง150นะ150 จุดนะครับหรือ7ประมาณ 7% เนาะยางก็ติดลบลงมา 3% นะครับทั้งที่ช่วงเช้าเปิดบวก น้ำตาลนะครับช่วงเช้าเปิดบวกช่วงบ่ายมาก็ติดลบเหมือนเดิมเนาะ ก็อันนี้เป็นอัปเดตแบบคร่าวๆตัวหลักๆนะครับทีนี้หุ้นการบ้านเมื่อวานครับ เมื่อกี้บอกว่ายางติดลบถูกไหม ช่วงเช้าเปิดเลยครับเนอเปิดขึ้นไปเลยเพราะว่ายางช่วงเช้าบวกนะครับช่วงบ่ายมาติดลบซะงั้นอันนี้งงมาก พอมันติดลบอย่างนี้ครับตลาดก็สนองครับก็คือลบตาม <laughs> แต่ว่าทรงยังดีนะ สำหรับตัวเนอร์มาร์มองว่าทรงยังดีนะครับมันก็ใกล้ถึงแนวต้านแล้วนะครับประมาณ 7.98 บาททรงเนี้ยลองเฝ้าดูดีๆนะครับถ้าเนอถ้าทะลุไปได้เนี่ย คิดว่าทะลุด้วย ประมาณ 8.25 นะครับมาร์มองไว้ที่ตรงนั้นเลยนะสำหรับตัวเนอแนวรับก็ยังให้ที่เดิมครับ 7.4 นะครับคิดว่าไม่น่าจะหลุดจากตรงนี้แล้วเพราะว่าฐานค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยนะครับ ตัวต่อมาอมตะนะครับอมตะก็มีการย่อครับอุ้ยย่อตอนนั้น คือคิดในใจว่ารอรับเพิ่มดีไหมนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ถึงเนาะ 2.20.5 ไม่ถึงก็กลับไปยืนนะครับที่ 20.9 โดยปิดตลาดเนาะดังนั้นตัวอมตะก็ยังมอง upside อยู่ที่22 บาทนะครับ ก็ยังถือว่าให้ไปต่อนะสำหรับตัวนี้ โอเคตัวต่อมา CSS ตัวนี้ย่อสวยนะครับ ที่เห็นไหมที่มาร์กตีมันยก high ยก low นะครับอันเนี้ยถ้ามันเด้งขึ้นไปเนี่ยมันยกขึ้นไปอีกนะ แต่ตรงเนี้ยถือว่าใช้ได้แล้วนะครับดังนั้น แนวรับของตัว CSS เนี่ยถ้าใกล้ๆ 2.06 ตรงนี้เป็นแนวรับที่น่าสนใจนะ stop loss อยู่ที่ 1.98 เหมือนเดิมนะครับ ตัวต่อมา EP EP ย่อสวยเหมือนกันนะครับตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลย EP อาจจะเป็นที่หุ้นที่ขึ้น อย่างที่บอกอะพอมันขึ้นแรงมันไปแบบแรงมากแต่ถ้ามันยืนมันเสียเวลามาก <laughs> ต้องพูดอย่างนี้ ยืนนานเหมือนกันเนี่ยทรงนานเหมือนกันนะสำหรับตัว EP นะตั้งแต่เดือนมีนาเนี่ย คิดดูจนมาถึงเดือนมกรา ราคามันยังอยู่ที่ประมาณตรงนี้อยู่เลยดังนั้นก็ลองเฝ้าดูแล้วก็ ระวังนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ ตัวต่อมา IF โอ้ตัวนี้ หลุด stop loss ไปแล้วนะครับก็ง่ายๆก็แค่เพ่นนะครับตัวนี้ อาจจะรับไม่ทันมั้งเพราะว่าลงแรงมากตั้งแต่เช้า นะครับดังนั้นก็ถือว่าผ่านนะครับตรงนี้ปิด gap ไปแล้ว อาจจะไม่เล่นเพราะว่า เวลาปิด gap อย่างเงี้ยส่วนมากมันจะมารับกันที่แนวล่างดังนั้นถ้าจะเล่นก็อาจจะเล่นโซนล่างแทนนะครับตัวต่อมา INOX ตัว INOX ลงมานะครับลงมาถึงแนวรับตรงนี้เลยนะครับสุดท้ายก็กลับไปยืนเนาะก็ถือว่าเขาก็ยังจะอยากขึ้นต่อนะครับแต่ตัวเนี้ยมาขายไปแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะอาจจะมาเล่นกันในกรอบบนแทน นะครับในส่วนตัวนี้เดี๋ยวเราไปวางแผนกันในรายสัปดาห์อีกทีหนึ่งเนาะสำหรับตัว INOX นะครับ ตัวต่อมาตัว Susco นะครับ Susco เนี่ย พักตัวขึ้นมาครึ่งแท่งแต่ก็ยังใช้ได้นะครับ ถ้างั้นนะครับแนวรับก็อาจจะต้อง มารอรับที่ 3.36 ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนแนวต้าน 3.5 ครับ โอ้แต่ ทรงดูทำโอ้โหน่าจะผ่านยากนะเนี่ย 3.46 ดังนั้นแนวต้าน อาจจะลดลงมานะครับที่ 3.46 เพราะว่ามันเป็น 1 2 3 4 5 5 คือเป็น 5 รอบอะไม่ผ่านนะครับดังนั้นก็ต้องระวังนิดนึงนะครับสำหรับตัว Susco เนาะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ตัวต่อมา TKS นะครับตัวนี้ยืนที่แนวต้านพอดีเป๊ะ นะครับดังนั้น เหตุพอยืนต้านแบบนี้นะครับก็ มองว่ามีสิทธิ์นะมีสิทธิ์แต่ สังเกตไหมพอถึงแนวต้านทิ้งเลยนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะปรับตัวขึ้นเช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัว TKS เนาะดังนั้นเดี๋ยวลองไปวางแผนกันต่อในหุ้นการบ้านรายสัปดาห์นะครับถ้าใครที่ยังถือตามมานะ ก็อาจจะยังไม่ได้ขายนะครับในช่วงนี้เนาะ เดี๋ยวรอดูการบ้านกันอีกทีหนึ่งนะครับตัวต่อมา BEC ครับ BEC วันนี้ย่อถือว่าใช้ได้ครับแนวรับยังให้ที่14 บาทเหมือนเดิมเนาะแนวต้านก็ 15.9 นะครับส่วน Stop Loss 13.5 ยังน่าสนใจเช่นเคยครับ SVOA เดี๋ยวรอ SVOA ย่อลงมาอีกหน่อยนึงแต่ให้เพื่อนๆระวังนะ ในมุมม้ามองว่ามีสิทธิ์จะหมดรอบนะครับถ้าลงมาหลุดตรงเนี้ยถือว่าหมดรอบเลยนะถ้าหลุด4 บาทไปถือว่าหมดรอบแต่ถ้าลงมาทะลุไส้ลงมานิดนึงแล้วเด้งกลับขึ้นไปยืนเนี่ยโอเคถ้าอย่างเงี้ยมาวางแผนกันในกรอบบนเนาะ ทรงก็จะคล้ายๆเดิมดังนั้นตัว SVOA เดี๋ยวรอก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีของเนาะ ทีนี้มาดูหุ้นที่จะสแกนวันนี้นะครับตัวแรกก็คือตัว ASP นะตัวนี้เป็นตัวที่ทะลุกรอบสามเหลี่ยม Triangle ขึ้นมาแต่สุดท้ายก็ยืนได้แบบ โคตรดีนะครับแต่ว่าหุ้นโบรกเกอร์ช่วงนี้ก็ทำกำไรค่อนข้างเยอะเนาะ KGI อ่ะคนสนใจเยอะ Financia Trinity นะครับปรับตัว ASP เนี่ย ถ้าถามเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่มาช้าที่สุดแล้วนะสำหรับตัว ASP นะครับดังนั้นตัว ASP เนี่ยตอนนี้มันถึงแนวต้านแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องยกนะครับแล้วก็มาเริ่มวางแผนกันใหม่นะสำหรับตัว ASP ใครที่ไม่ได้ต้นเทรนตรงนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลารอนิดนึง นะครับเพราะว่าม้ามองว่าน่าจะมีการย่อ ดังนั้นตัว ASP แนวรับอยู่ที่ 3.82 ครับ Stop Loss อยู่ที่ 3.66 ส่วนแนวต้าน 4.18 นั่นเอง ยังมองว่าน่าสนใจตัวต่อมา BM นะครับตัว Bangkok Sheet Metal นะครับก็คือตัวนี้ทำเกี่ยวกับเหล็กนะช่วงนี้เหล็กก็มีการอัพราคาขึ้นมาค่อนข้างที่จะหลายตัว นะครับเราก็จะเห็นแล้วแหละตัว TKS ก็เป็นหนึ่งในนั้นถูกไหมมันก็อัพราคาขึ้นมานะครับดังนั้นตัวนี้จริงๆแนวรับแนวต้านเคยให้ไว้แล้วตั้งแต่ตอนนี้แล้วลงมาถึงแนวรับสุดท้ายเด้งนะครับดังนั้น จ่อต้านตรงนี้โอเค ทรงภาพใหญ่ถือว่าใช้ได้ครับทรงภาพใหญ่ถือว่าใช้ได้ ถ้างั้นต้องเปลี่ยนแผนต้องพูดอย่างนี้ต้องเปลี่ยนแผนนะครับ โอเค ถ้างั้นต้องเอาแนวต้านเนี้ย เป็นตัวแทนเนาะ แนวรับนะครับอยู่ที่ 4.98 ครับ stop loss 4.84 แล้วก็ ส่วน <coughs> โทษครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ 5.5 นะครับ เดี๋ยวดูให้แป๊บหนึ่งว่าPE ตัวนี้ แป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บ หุ้นการบ้าน อ้าว ไม่ยอมอัปเดต นะไม่ว่ากันนะครับสำหรับตัว BM เนาะ ตัวต่อมาครับก็เป็นตัว ILINK นะครับตัว ILINK ถ้าใครที่ติดตามนะครับก็มาให้ไปแล้วถูกไหมมาว่าทรงมันเป็นสามเหลี่ยมคล้ายๆกับตัว ASP เนี่ยทรงมันคล้ายๆกันทรงนี้ จะให้ดู ทรงมันคล้ายๆกันดังนั้น ถ้ามันทะลุอ่ะมันจะทะลุไปเลยนะครับ ก็เลยมาก็เลยไปรับในช่วงนี้เนาะสุดท้ายก็กลับใกล้ถึงแนวต้านแล้วนะครับแนวต้านก็คือ 9.1 เนาะใครที่ตามมาก็ลองดูแล้วกันนะครับ ตัวต่อมาคือตัว LEO นะครับ LEO ก็ ถือว่า perform ขึ้นมาได้แบบน่าสนใจเว้ยทรงดีทรงดี LEO นี่ไม่ใช่เบียร์ LEO นะครับ <laughs> มันเป็นหุ้นพวกรถบรรทุกนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมเนาะ ดังนั้นตัว LEO เนี่ยแนวรับให้ไว้ที่ 17 บาทครับ Stop Loss มาขอไส้นี้นะลึกนิดหนึ่ง 15.4 นะครับส่วนแนวต้านก็คือ 19 บาทเนาะ ยังมี upside เพราะว่าเป็น all time high นะครับ ตัวต่อมาคือ ITEL นะครับ ITEL เนี่ยจริงๆให้แนวรับไว้ที่ตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับใครที่ได้ไปก็ยินดีด้วยนะครับทรงคล้ายๆตัว ILINK เนาะ ก็บวกขึ้นมาค่อนข้างที่จะสวย นะครับดังนั้น แผนใหม่ต้องพูดว่าแผนใหม่แนวรับเดิมเราก็ต้องให้เป็นใน stop loss เนาะ ตัว ITEL นะครับแนวรับอยู่ที่ 6.15 นะครับเดี๋ยวตั้งเป็นสีชมพู 6.15 เนาะ stop loss 5.55 นะครับแล้วก็แนวต้านอยู่ที่ 7 บาท นั่นเองตัวนี้มายังไม่ให้ติดนะ แต่ให้เป็น LEO แทนนะครับตัวติด LH นะครับ LH ก็เป็นหุ้นการบ้านรายสัปดาห์ถูกไหมแล้วมันเจาะแนวต้านแล้วจะขึ้นชั้น2นะครับก็เลยให้ติดสแกนมา ใครที่ชอบหุ้นปันผลนะครับแล้วก็ถือระยะยาวนิดนึง ตัวนี้ถือว่าใช้ได้เพราะว่า ติดสแกนหุ้นรายสัปดาห์มาตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับตัวนี้ เนี่ยโซนนี้เลยโซน G เลยนะครับจนตอนนี้ขึ้นมาตรงนี้ ถ้าบวกก็นับไปเลยครับประมาณ 11% เนาะ แต่ตอนนี้มาร์คถือมาเนี่ยก็บวกอยู่ที่ 6.7% นะสำหรับตัวนี้นะครับก็ใกล้แนวต้านถือว่าน่าสนใจ นะครับแต่ไม่ให้ติดดาวนะเพราะว่ามันเป็นตัวรายสัปดาห์เนาะเดี๋ยวรอดูว่า สัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะเล่นตัวนี้อยู่หรือเปล่านะครับถ้าอยู่ก็อาจจะติดดาวเข้ามานะครับ ตัวต่อมาตัว SIS นะครับSIS ก็ จำหน่ายพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนาะ SIS เนี่ยแนวรับ mark ให้ไว้ที่42 บาทนะครับสำหรับตัว SIS แนวรับให้ไว้ที่42 บาทแต่มันก็ย่อลงมาถือว่าลึกเนาะ ดังนั้น ไม่เป็นไรนะครับวางแผนกันใหม่สำหรับตัว SIS นะตัว SIS เนี่ยแนวรับอยู่ที่ตรงนี้ครับ 43.5 เนาะ stop loss อยู่ที่ 41 แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ 48.25 นั่นเอง นะครับสำหรับตัวนี้ อาจจะ มันขึ้นมาเยอะแล้วในความรู้สึกมานะมันเป็นขาขึ้นมาแบบไกลแล้วอะ่ะดังนั้นอาจจะต้องระวังนิดนึงนะสำหรับตัวนี้แต่ว่า ในเชิงของคุณภาพของตัวหุ้นเนี่ยยังค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับ คือมันราคามันขึ้นมาเพราะว่าสะท้อนจากงบประมาณ งบการเงินของเขานั่นเองเนาะ ก็ถือว่าใช้ได้ นะครับ ลอนเบรกสวยๆเนี่ยค่อยว่ากันนะตัวต่อมาคือตัวศุภาลัยครับศุภาลัยเนี่ยน่าจะเป็นทรงนี้ ศุภาลัยเนี่ยตีกรอบ sideway ไปเลยนะศุภาลัย ศุภาลัยนะครับทรงเป็น sideway แล้วก็ถ้าทำ RR เนี่ยเรียกว่า คุ้มไหมก็ถือว่าน่าจะใช้ได้นะ เพราะว่าทรงตรงนี้มันคล้ายๆ กับการกลับตัวของพวกอสังหาทั่วๆไป มันมีการยืนเนาะสำหรับตัวศุภาลัยแต่ว่าราคาถึง22 บาทก็อาจจะหนักไปนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถวางแผนได้อยู่แล้วเนาะ ดังนั้นแนวรับ mark ว่าตรงนี้เลยแนวรับ 21.9 ครับ stop loss 21.5 เนาะแนวต้าน 23 บาทนั่นเองนะครับ ลองดูนะครับสำหรับตัวศุภาลัยนะ อาจจะเป็นต้นเทรนก็ได้นะ ตัวต่อมาคือ EP บอกไปแล้วเนาะดังนั้นแนวรับแนวต้านก็ 5.9 เหมือนเดิมครับ stop loss อยู่ที่ 5.6 แล้วก็แนวต้านคือ 6.85 นั่นเอง NCAP เป็นไงบ้าง NCAP ถึงแนวต้านแล้วนะครับ อันนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ของเลยเนาะเพราะว่าเปิด ขึ้นไปที่จะค่อนข้างรุนแรงมากดังนั้นไม่เป็นไรเรามาเล่นกรอบนี้นะครับ แนวรับเราเปลี่ยนไปเลย 11.18 นะส่วนแนวต้านให้ไว้ที่ 13.5 เลยนะครับส่วน stop loss ต้องเลื่อนลงมาตรงนี้ครับ แก็บแท่งนี้ก็คือ 10.8 นั่นเองสำหรับตัว NCAP น่าสนใจนะครับ ถ้าใครที่จำ NCAP ไม่ได้นะครับก็ NCAP เนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับ ปล่อยกู้นะครับเหมือนคล้ายๆกับตัว พวกชัยโยตัวนี้ทีเด็ดคือคนที่ถือหุ้นเขาคือพวกคอมเซเว่นแล้วก็ซินเน็กนะครับ ถ้าใครอยากรู้ก็ลองติดตามดูนะถือว่าน่าสนใจนะสำหรับตัว NCAP ทรงมันก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับชื่นชอบคลิปวิดีโอนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Mark3 Channel ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับใน EP หน้าสวัสดีครับ